เสนอข่าวโดย สำนักข่าว INN
สิบหกนาฬิกามาติดตามข่าวกับดิฉันอัชราจ้อยจาจากสำนักข่าว INN ค่ะ ดีเจมะตูมนะคะมีการไลฟ์สดขอโทษจัดปาร์ตี้แพร่โควิดค่ะพร้อมกับรับว่าดื่มเหล้าโต้เสพยาและเซ็กหมู่ นายเตชินพลอยเพชรหรือดีเจมะตูมไลฟ์สดผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัวครั้งแรกหลังติดเชื้อโควิด สิบเก้า และเข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลครบ สิบห้า วันโดยระบุค่ะว่าในส่วนของอาการป่วยยังคงตรวจพบเชื้อโควิด สิบเก้า อยู่นะคะแต่ไม่มีอาการแทรกซ้อนใดๆผลเอ็กซเรย์ปอดและผลเลือดปกติดีคาดว่าจะเป็นซากเชื้อแต่เพื่อความมั่นใจขออยู่โรงพยาบาลเพื่อตรวจดูอาการอีกสักระยะค่ะอย่างไรก็ตามดีเจมะตูมกล่าวยอมรับว่าว่าเมื่อวันที่ เก้า มกราคมซึ่งเป็นวันเกิดของตนเองได้มีการทานข้าวกับแม่และเพื่อนที่สนิทกันบนชั้นดาดฟ้าของโรงแรมบันยันทรีรวม สิบสี่ คนซึ่งไม่มีการดื่มแอลกอฮอล์ค่ะและทางโรงแรมมีมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า แต่หลังจากนั้นกลุ่มเพื่อนก็ได้แยกย้ายไปที่ห้องซึ่งได้จองไว้ สาม ห้องห้องละประมาณ หก คนแล้วก็มีการดื่มแอลกอฮอล์กันจริงยอมรับว่าทำผิดในฐานะเจ้าของงานวันเกิดขอออกมายอมรับผิดคนเดียวและขอโทษแบบไม่มีอะไรแก้ตัวขอใช้คำว่าไร้จิตสำนึกและไร้ความรับผิดชอบการที่ถูกสังคมต่อว่าด่าทอก็ยอมรับและก็สมควรแล้วค่ะจากนี้พร้อมให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วนยืนยันว่าไม่ได้บิดเบือนข้อมูลและได้ให้ข้อมูลรวมถึงหลักฐานกับเจ้าหน้าที่ไปหมดแล้วทั้งนี้นะคะดีเจมะตูมกล่าวยอมรับว่าการแพร่ระบาดทั้งหมดเกิดจากวันเกิดของตนเองเพราะมีคนไปพื้นที่เสี่ยงและมาแพร่เชื้อจริงส่วนจำนวนคนที่ติดเชื้อที่ไปงานวันเกิดมีทั้งหมด แปด คนค่ะโดยทุกคนออกจากโรงพยาบาลหมดแล้วส่วนคนที่ไม่ติดรวมถึงแม่ของตนเองนะคะก็ได้มีการกักตัว สิบสี่ วันและยังไม่มีการพบว่ามีการติดเชื้อเพิ่ม พร้อมกับปฏิเสธข่าวนะคะมีการเสพยาเสพติดในงานเรียกผู้ชายนายแบบมา entertain ยืนยันค่ะว่าไม่ได้เจอนายแบบแม้แต่คนเดียวและไม่มีปาร์ตี้เซ็กหมู่ส่วนเรื่องการศึกษาตนไม่เคยพูดว่าจบจากมหาวิทยาลัยในประเทศแต่ข้อที่จริงคือตนเรียนที่เยอรมนีในสายอาชีพแต่ว่าเรียนไม่จบเพราะต้องออกมาทำงานตนอยากหาเงินมากกว่าการรับใบปริญญาค่ะ ต่อที่ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติชี้นะคะว่าสถานการณ์ชายแดนไทยเมียนมายังคงปกติค่ะขณะเร่งตามจับมือระเบิดที่สถานทูตเมียนมา พลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเปิดเผยถึงมาตรการดูแลแนวชายแดนไทยเมียนมาช่วงมีสถานการณ์การเมืองภายในค่ะว่าขณะนี้สถานการณ์แนวชายแดนยังคงปกตินะคะโดยทางการไทยมีการสนธิกำลังจากหน่วยงานต่างๆร่วมกันดูแลสถานการณ์โดยเน้นจับกุมผู้ที่เดินทางเข้าราชอาณาจักรโดยผิดกฎหมายและกำชับให้ทุกหน่วยเตรียมพร้อมรับสถานการณ์ที่อาจเปลี่ยนตลอดเวลาค่ะ ส่วนความคืบหน้ากรณีการชุมนุมที่บริเวณหน้าสถานทูตเมียนมาเมื่อวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาซึ่งเกิดเหตุการณ์ระเบิดนั้นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติระบุค่ะว่าขณะนี้ได้รับรายงานจากกองบัญชาการตำรวจนครบาลว่าอยู่ระหว่างการติดตามผู้กระทำผิดส่วนจะมีความเชื่อมโยงกับเหตุการณ์ชุมนุมครั้งอื่นๆที่ผ่านมาหรือไม่นั้นอยู่ระหว่างขยายผลเพิ่มเติมค่ะนอกจากนี้นะคะผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้กล่าวถึงความคืบหน้าการจับกุมกลุ่มทุจริตโครงการเราเที่ยวด้วยกันค่ะว่าพบการกระทำความผิดในลักษณะเดียวกันเพิ่มทั่วประเทศอีก สี่ร้อย คดีจากเดิมที่พบเพียงจังหวัดชัยภูมิและจังหวัดภูเก็ตในวันนี้ตนเองจึงจัดสัมมนาพนักงานสอบสวนเพื่อวางกรอบแนวทางดำเนินคดีและกระจายงานให้ตำรวจทุกพื้นที่พร้อมรับดำเนินคดีได้โดยไม่ต้องส่งผู้ต้องหาหรือว่าสำนวนการสอบสวนมาที่กองปราบค่ะ ทั้งนี้นะคะสำหรับข้อมูลการทุจริตในโครงการนี้พบว่ามีโรงแรมอีก สี่ร้อย แห่ง ร้านค้าอีก สี่ร้อย ร้านค้าที่เข้าข่ายทุจริต โดยในสัปดาห์หน้าการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยจะจัดเตรียมข้อมูลเข้าร้องทุกข์กับกองปราบปราม ซึ่งกองปราบค่ะจะส่งคำร้องทุกข์ดังกล่าวไปยังท้องที่ที่เกิดเหตุเพื่อดำเนินการสอบสวนต่อไป ปิดท้ายที่ประเด็นเศรษฐกิจรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะคะชี้ประเทศไทยมีภูมิคุ้มกันเศรษฐกิจดีค่ะประเทศไม่ล้มละลายเงินคงคลังและทุนสำรองสูง นายอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังกล่าวปาฐกถาพิเศษแนวทางพลิกฟื้นเศรษฐกิจหลังโควิดว่าแนวทางการพลิกฟื้นเศรษฐกิจจะต้องยึดหลักการเดียวกันกับวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ทางการแพทย์ทั้งในเรื่องของภูมิคุ้มกันและแนวนโยบายของรัฐไม่หยุดนิ่งเพื่อดันให้ จี ดี พี ของประเทศโตต่อเนื่องแม้ขยายตัวไม่มากแต่ต้องต่อเนื่องค่ะโดยในเรื่องการลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานจำเป็นสำหรับประเทศขณะขณะที่สถานะและเงินคงคลังของประเทศไทยนะคะยังอยู่ในระดับที่มั่นคงดังนั้นข้อมูลที่ปรากฏในสื่อว่าประเทศไทยจะล้มละลายจึงไม่ใช่เรื่องจริงแม้ว่าที่ผ่านมารัฐบาลจะมีการออกพรก.กู้เงินฉุกเฉินหนึ่งล้านล้านบาทซึ่งถือเป็นความจำเป็นที่จะต้องกู้เงินมาเพื่อใช้จ่ายสำหรับรับมือกับการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า เนื่องจากงบประมาณประจำปีทำไม่ได้เพราะงบประมาณในส่วนดังกล่าวทั้งหมดมีการผูกพันกับหน่วยงานไปหมดแล้วโดยสภาพคล่องของรัฐบาลทั้งเงินคงคลังและเงินทุนสำรองระหว่างประเทศยังอยู่ในระดับสูงถือว่าเป็นภูมิคุ้มกันที่ดีในการรองรับสภาวะเศรษฐกิจที่ผันผวนค่ะ จบการเสนอข่าว สิบหกนาฬิกาหกนาทีค่ะ
เสนอข่าวโดย สำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น